เวลานี้ลูกอายุหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดแล้วขอรับ
น่า
กำลัง
ไอ้น่าก็ออกแน่นะ
เอาอีกแล้ว งวดที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลย
ได้ตัว เออแล้วว่าไปดิ
ครับครับ ตั้งใจอยากจะอยู่ให้ถึงอายุเก้าสิบเพื่อจะได้ชมบารมีหลวงพ่อต่อไปแต่การเจ็บไข้ก็ใกล้เข้ามาแล้วอยากเรียนทราบว่าจะทำบุญหรือปฏิบัติธรรมะแบบไหนจึงจะมีอายุครบเก้าสิบปีพอดี
โอ้ ยยังน้อยไป ควรตั้งใจไว้ร้อยปีวิธีปฏิบัติไม่ยากนะ
ครับครับพ่อแนะนำเลยครับ
หายใจไว้เรื่อยๆไม่ได้
เอาอีกแล้ว
ทำไม
แหม
ก็ฉันเองที่จะห้ามความตายไม่ได้ห้ามคนอื่นได้ยังไงแล้วโธ่
อ๋อ
เอางี้ดีกว่า
ครับครับ
รวบรัดตัดสินใจว่าถ้าตายเมื่อไรเขาไปนิพพานเมื่อนั้นดีกว่า
อ๋อ
จะดีกว่ามากนะ
ครับครับไม่ต้องไม่ต้องรอเก้าสิบ
ไม่ต้องรอเก้าสิบอาจจะเลยเก้าสิบก็ได้ ถ้าเราห่วงแบบนั้นมันเป็นตัวตัด
ครับครับ
ถ้าจิตบริสุทธิ์เขาก็อยากให้เอง
ครับครับ
ถ้าโจรใหญ่คิดว่ามันจะตายเมื่อไรตายเมื่อไรก็ช่างมากหรือน้อยก็ช่างตายเมื่อไรฉันไปนิพพานเมื่อนั้นจะมีประโยชน์กว่า
โอ้